ฮะจะไปไหน หนู ป๊าป๊า
Ja, สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้จะไปไหน โอ้จะไปด้วยจะไปด้วยครับครับครับให้ไปครับให้ไปครับ Ja da ja da ja da vi ska vara du ska vara med du ska vara med ไปด้วยครับ เดี๋ยวให้ไปด้วยครับ เอออยากไปด้วย <laughs> Så vill ฮะ Så vill โอ้ ikke hoppe <laughs>
โอเคครับ
ตอนนี้ 10 โมงเช้านะคะ เรากำลังจะออกไป สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์อากาศที่วันที่อากาศที่แสนดีนะคะ วันนี้เราจะพาไป ขับรถเล่นแล้วก็ไปทาหน้า แล้วก็จะแวะไปซื้อ ไปร้านขายอาหารพวกของไทย แล้วก็ มีพวกผักพวกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ขับรถเล่นด้วยเนาะวันนี้เอาน้องแจ็คกี้ไปด้วยนะคะ อากาศดีมาก อากาศดีสุดๆ เดี๋ยวเอาน้องแจ็คกี้ไปด้วยค่ะวันนี้ ใช้เวลาขับรถ ขาเดียวนะคะ3 ชั่วโมงไปกลับก็6 ชั่วโมงนะคะ ไปไป Kom ไหน kom นี่เอาน้องแจ็คกี้ไปด้วย เอาน้องแจ็คกี้ไปด้วยนะครับลี ลีนะครับลี เอาน้องไปด้วย เอาหนูถือให้ นั่งบนรถเลยค่ะลูกแล้วก็ stop ก่อน ไปทาหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะไปขับรถเล่นด้วย พาน้องแจ็คกี้ไปด้วยนะคะ วันนี้หนู <laughs> พาน้องแจ็คกี้ไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะ ซื้ออาหารไทย ที่ทาน่านะคะ เราใช้เวลาขับไปประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ3 ชั่วโมงค่ะไปดูน้องแจ็คกี้อยากรู้อยากเห็นจริงๆ <laughs> นั่งดีๆครับไม่เอา แจ็คกี้ไม่เอาครับ <laughs> เดี๋ยวตามพวกเราไปเลยนะคะ อากาศดีมาก ตอนนี้อากาศ 19 เกือบ 20 องศา
It looks
โอเค ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทาง 3 ชั่วโมงค่ะ อากาศก็ดีให้ชมบรรยากาศข้างๆทางไปด้วยกันนะคะ เราจะขับรถข้ามสะพานตรงนี้นะคะ เป็นสะพานที่แบบสวยมาก
Første avkjørsel i rundkjøringen. Ta første avkjørsel i rundkjøringen.
นี่ค่ะ ข้ามสะพานตรงนี้นะคะ
Ta første avkjørsel i rundkjøringen.
โอ้ยอยากให้ทุกคนเห็นกับตามากเลยบรรยากาศดีมา ก
Ta første avkjørsel i rundkjøringen.
Den var fin der.
Følg veien 4 kilometer.
สวยมาก เมืองทาน่านี่เป็นเมืองที่อยู่ทางภาคเหนือของนอร์เวย์นะคะ ติดเขต ชายแดนประเทศฟินแลนด์นะคะ เป็นเมืองเล็กๆ แต่น่าอยู่มาก บรรยากาศดีมากติดทะเล ติดทะเล จะมาอยู่นอร์เวย์ 13-14 ปีเพิ่งเคยมาเหมือนกันค่ะที่นี่ เพิ่งเคยมาครั้งแรก หลงรักบรรยากาศที่นี่มาก แต่หน้าหนาวไม่รู้เป็นยังไงเนาะ
Jo, det.
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วแวะหาพี่เขาก่อนนะคะ มาซื้ออาหารไทย เผื่อพี่เขาจะมีมะละกอ ได้ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแคมปิ้ง ด้าอาทูรดา นะ
Sjokolade.
โอ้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 
Du så ingenting.
จะ
Du så ingenting.
โอ้ของเยอะมาก ขนมไทยที่นอร์เวย์นะคะ
Så har de sånn her.
ของเยอะมาก
Den her amerikansk godteri også.
อืม
Jeg er veldig godteri.
ว้าว ของเยอะมากๆ จะขนไปหมดไหมเนี่ย ของเยอะมาก เดี๋ยว ขอหยิบของก่อนนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดู โอ้โห ตื่นเต้นใหญ่เลยเหรอคะลูก น้องโซเฟียตื่นเต้นใหญ่เลยเห็นของชอบ โอ้ เยอะมากเลยใช่ไหมคะ โอ้
Jeg liker det her.
เอาหลายๆขวดเลยค่ะลูก
Jeg har ikke smakt den noe.
นี่หนูเอานี้ให้แม่ด้วยค่ะ อันนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก่อน เอานั้น2 ขวดค่ะ
Vil du ha den, kanskje? Smake den også?
เออเอนซอน แล้วก็เอานั้นด้วยมะพร้าวอะค่ะ เห็นไหมนั่นน่ะ นายไม่ใช่อันนี้ค่ะ เอาอันนี้2 ขวดนะคะ วางลงก็ได้ค่ะ มันหนัก เอา2 ขวด M150 ป่ะป๊า
To sånne her.
ยะ โอ้หยิบใหญ่เลย จะมีเงินจ่ายไหมเนี่ย อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
Sjokolade.
เราปิดไปอุ้ยขอโทษค่ะ
Au!
เจ็บไหมอ่ะ
Det gjorde Å, mamma, var ikke det sånn her du likte?
นายเวลิกฮะ ไม่ถ่ายลูก
ตายแล้วอะ
โอ้ยเยอะมาก นี่คือของที่เราจะมาขนเอานะคะ ลูกเขากินผัด
Blåmann.
อร่อยไหมคะ นี่พี่อังเขาน่ารักมาก <laughs> สวัสดีแฟนคลับหนูหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่อังเขามาเปิดร้านอยู่ที่ทาน่านะคะ เปิดร้าน ขายพวกผัดไทยด้วย ถ้าเกิดมีใครมาสั่งมันเป็นแคมปิ้งนะคะ แล้วก็เขาก็แบบ มาเปิดร้านขายตรงนี้ แล้วก็เลยแบบเหมือนกับ ตัดสินใจเผื่อจะมาสั่งอุดหนุนกันคนไทยอยู่ต่างแดนด้วยกันเนาะ <laughs> มาเหมานะเนี่ยมาเหมาแบบโหเยอะมาก <laughs> ฟิล์มพี่อังฟิล์มพี่อังใครมาอยู่แถวๆนี้ก็มาอุดหนุนได้นะคะอยู่ใกล้ๆละแวกนี้เนาะ พี่เข้าใจดีค่ะ <laughs> ผลโอ
อันนี้พี่แต้ว
้
อยู่แต่รักเสาใช่ไหม10 กว่าปี
ใช่ค่ะ ถ่ายแต่พี่อังนะวันนี้ให้ถ่ายให้เห็นแม่ค้า
จ้าสวัสดีค่ะ
คนไทยด้วยกันเนาะอุดหนุนกัน
จ้า ช่วยๆกัน
เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะนี่ขนมไทยมาถึงนอร์เวย์เลยนะ ทีนี้จอยรู้แล้วว่าพี่มีอะไรบ้างจอยก็จะเดี๋ยว สั่ง มันมีรถผ่านอยู่ใช่ไหมพี่
อืม
โอ้ มันชุน <laughs>
เขาอุตส่าห์ทำตั้งแต่เช้า นอนหลับอยู่ชาย เขารอให้แม่ให้อะไรไปกินแล้วน่ะ มีความรู้สึกเหมือนโชคดีนะมีลูกได้ตอนแก่แล้ว
ขอบคุณนะคะ <laughs> ว่างที่แจ็คกี้เดี๋ยว
อะไร
ได้ของถูกใจไหนไหนได้ของถูกใจ <laughs> ลมแรงมากพี่ด้วยนะได้ไหมเนี่ยเอาแต่ข้างหลังไม่เห็นหน้าหรอก
ดูได้ไปข้างหน้าก็ได้
กันวีดบิล <laughs> ขนของขนของ <laughs> โอ้ Tusen takk มาเหมาของที่ทาน่า โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ได้ของเยอะแยะไปหมดเลย หนูถูกใจไหมคะ ถูกใจมากขอบคุณก่อนค่ะ <laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายครับแจ็คกี้ บ๊ายบายป๊าป๊า
Bye bye.
บ๊ายบาย Ha det.